มนะฮะอ่ารู้เรื่องของการเลือกเจ้าภาพ คิงคัพไหมพี่ ตุ๊กว่าที่ผ่านมาเขาเลือกยังไงอะไรไงได้สงขลามาบางคนบอกว่าเอ้ย
คือ
อย่างสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยพี่แป๊ะธีชัยมาออกบอกว่าทำเรื่องง่ายเป็นทำเรื่องยากเป็นเรื่องง่ายอะไรเงี้ยเขาบอกว่าจะเลือกสงขลาเลือกไปเลยเออจะมาเปิดรับสมัครทำไม มันคือไงฮะ
ก็ครับ สิ่งที่ท่านธีรชัยวุฒิธรรมพูดนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องหมดแล้วนะครับผมคงไม่ต้องอธิบาย
อืม อืมอืม
ว่า ของวงการกีฬาอยู่กับฟุตบอลมาทั้งชีวิตนะครับแล้วก็รู้ว่าในฟุตบอลเราเนี่ยถึงเวลาแล้วเนี่ยมันจะต้องพัฒนาไปแบบไหนอย่างไรบ้างแล้วก็ต้องยอมการจัดชิงถ้วยพระราชทาน
ครับ อืม
Kings Cup เนี่ยทางในส่วนของไม่เคยจัดมาเลยนะฮะยี่สิบหกปีแล้วก่อนหน้านั้นไปจัดที่ภูเก็ตมานะครับจัด
ใช่ ใช่ใช่
ไปจัดครั้งสุดท้ายก็ไปที่เชียงใหม่นะครับฉะนั้นการที่
ครับ
เป็นสิ่งที่ดีด้วยนะฮะเพราะว่าการแข่งขันกีฬาซีเกมปีหน้าก็จะมีการแข่งขันที่สงขลาอยู่แล้วเป็นการทดสอบ
ใช่
สนามต่างๆสิ่งอำนวยความสะดวกรูปแบบการจัดการต่างๆนะครับแล้วอย่าง
อืม
ชาวใต้เป็นฟุตบอลที่เหนียวแน่นมากให้ความสนใจเป็นอย่าง
โอ้
ถือว่าเป็นประโยชน์มหาศาลครับในการที่เอาฟุตบอลถ้วยพระราชทาน Kings Cup นั้นไปเล่นที่จังหวัดสงขลานะครับทางท่านนายกสมาคมเนี่ยก็เห็นในส่วนที่อยากจะกระจายฟุตบอลไปให้กับพ่อแม่พี่น้องได้มีโอกาสได้รับรู้และได้รับชมแล้วก็ใกล้ชิดกับนักบอลทีมชาตินะแต่ในส่วนของ มันจะมี ฟีฟ่าเดย์อยู่อีกสองครั้งนะครับเราก็จะมีครั้งหนึ่งเนี่ยเวียดนามอยู่แล้วอยู่เกือบสิบวันก็จะเหลืออีกครั้งหนึ่งตอนเดือน
ครับ
นะฮะบางบางทีในบางจังหวัดเนี่ยก็สามารถที่จะยื่นเข้ามาได้ที่จะเอานักบอลของเราเนี่ยไปเตะตามต่างจังหวัดที่อาจจะไม่ใช่ภาคใต้เป็นภาคตะวันออกหรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานของเราหรือหรือว่าในส่วนที่ คนที่ขอมาในส่วนของจังหวัดเชียงรายและเชียงใหม่ที่ไม่ได้จัดการแข่งขันครั้งนี้ครับทางสมาคมก็มีนโยบาย
อ๋อ
นะครับ
เป็นช่วงฟีฟ่าเดย์ช่วงอื่นนะพี่หมอนะ
ใช่
คือไม่จำเป็นต้องคิงครับ
แรกเนี่ย
ยื่นจัดไปก่อน
ช่วงแรก ทางทีมชาติเราต้องไปที่เวียดนามนะครับต่อไปเราไปเตะเวียดนามสิบวัน
ใช่
ครับ
ใช่ใช่แล้วก็จะมีอีกช่วงเมื่อไหร่นะพี่ตุ๊กเมื่อไหร่นะ
แต่ไป ช่วง เดือนพฤศจิกายนต้นเดือนครับ
อืมอืมไปได้ช่วงนั้น
คือฟีฟ่า ฟีฟ่าเดย์มีอยู่สามช่วงนะครับ นะครับช่วงแรกช่วงหนึ่งช่วงสองช่วงสามในช่วงชิงถ้วยพระราชทาน Kings Cup เนี่ยอยู่ในช่วงที่สองนะครับฉะนั้นช่วงที่หนึ่งเนี่ยเราไปเวียดนามแต่ช่วงที่สามเนี่ยเราสามารถที่จะเตะที่เมืองไทยได้นะก็โดยที่อาจจะมีจังหวัดต่างๆยื่นเสนอมาได้สองนัดนะครับก็สามารถไปเตะได้ครับ
อืม อืมนะครับตรงนั้นสองจังหวัดก็ได้นะ ก็รอดูว่า
ก็ ครับผม
เป็นยังไงนะฮะเชียงใหม่เชียงรายเขายื่น ถ้าเกิดอารมณ์ค้างอยู่อะ คิงคัพก็สามารถยื่นได้นะ
ได้ครับได้หมด
สมัครได้เออนะครับ ลองดูแล้วกัน
สิ่งที่ มีความพร้อมตามมาตรฐานที่ฟีฟ่ากำหนดมาครับ
อืมอ้าวในส่วนของที่บอกว่าอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์พฤศจิกาเนี่ยมันพอดีที่จะเตรียมไปฟุตบอล
ครับ
เอ เอฟ เอฟ อ่ะ
อ๋อใช่
อาเซียนครับ
ก่อนการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ หนึ่งหนึ่งสัปดาห์ครับใช่ครับแล้วพอมีฟีฟ่าเดย์เสร็จก็เข้าสู่การแข่งขัน เอ เอฟ เอฟ เลยครับ
อืม